ได้แล้วไป แล้วมีไกด์เมนูอะไรเนี่ย อะไร โอ้มันให้คอมพิวเตอร์ control ดีกว่า นี่แล็ปท็อป ไหนว่าแล็ปท็อป กระเป๋ามีอะไรบ้าง ต้องมี เออไปไปไป เมื่อกี้ภารกิจขึ้นมาอยู่อ่านหรือเปล่าภารกิจมันขึ้นแต่เราไม่ได้อ่าน ก็ได้อ่านไหม เออไม่ได้อ่านกันอะไร มี เทค ถ้าใครไม่ได้หลับในสอบเย่เดี๋ยวอ่านไม่ได้ ใครไม่หลับใน2021ผีตัวนี้จะมาออกล่า ในเที่ยงคืน อาจจะมีจริง โอ้โหไม่ควรจะนอนสาย ดูหน้าตามันดิ เออ โอ้โหแล้วประตูก็ล็อกอีก หาทาง เรามาล่าผีหรือว่าอะไรเนี่ยอยากรู้จังเลยแบบนี้ เออเรามาล่าผีด้วย อ่ะเนี่ยไม่ได้หรอก เปิดไม่ได้ เอ๊ะหรือภารกิจให้หากุญแจเปล่า เออ เออให้ป่ะเนี่ย โอเค มีปุ่มวิ่งบ้างไหมเนี่ยมันดูเดินช้ามากเลย นี่บอก นี่วิ่งแล้วเหรอเนี่ยดูไม่เร็วเลย เนี่ยอยู่ในห้องนี้บอก เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วอันโนนคี7กุญแจปิด เอา โอเค โอเคไขได้แล้วหรือเปล่า มันบอกอันโนนคีนี่มันบอกหมายเลข7ยังมี1 2 3เออสำรวจสำรวจ อยากครบ1 ชั่วโมงไหมเนี่ยคลิปนี้ เออคิวจะอัดครบไหมหมีภู เออแล้วถ้ามันครบขึ้นมาล่ะ แค่ครึ่งชั่วโมงก็ตายแล้ว เออ นี่ไฟกับ ไหน อะอะไรพี่ภู อะไรนะ ไม่รู้เฮ้ยอะไรเขียวเขียว นี่นะตรงเนี้ย อะไรโอ้โห กุญแจอยู่นี่ โอเค จูพีกับฟอนต์เกตคีประตูนี้เปล่า อ้าวหรือประตูนู้น ลืมไปเฮ้ยอะไร มีป้ายด้วย เลี้ยวบีศูนย์สภาศูนย์ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้บอกแค่โกนิดเวเจ็ต เหมือนเขาว่าไงยังไปทางนี้ไม่ได้ เออ มันเล่นแบบผีตอนกลางคืนเนี่ยแหละ เนี่ยอ๋อเนี่ย อ่ะ เกียร์ล็อกไขกุญแจนี่ใช้เวลานานขนาดนี้เหรอ เปิด เปิด อะไร นั่น นั่นต้องเสียงนกแน่เลย ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวปรับ ไม่เห็นได้ยินเลย อยู่ได้ยินเปล่าเราไม่ได้ยิน เราปรับต่ำอยู่ อ๋อเริ่มเปิด <laughs> โอ้ว่ายทำไมมืด แล้วอะไร กดเพื่อเปิด แล้วมันยังเปิดได้เหรอสภาพมันเนี่ย <laughs> เนี่ยพี่พูดดูดิมันยังเปิดได้อีกเหรอสักขนาดนี้แล้ว เนี่ย โอ้โหอันเนี้ย ห้องน้ำอะไร ห้องน้ำก็มีเนี่ย นี่ห้องน้ำ เหมือนไฟฉายเราบัก เนี่ยเปิดได้ด้วย เราเปิดไฟด้วยเออเปิด ไม่ได้ บุกบ้านร้างมาเนี่ยบ้านใครอยากรู้จังเลย เปิดโอเค อะไร นี่เปิดแล้วไง เนี่ยนี่เปิด เฮ้ยนี่เหรอเฮ้ยนี่ไงไอ้ตรงกระดาษตรงนี้ไงประตูอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วเขียวๆ อะไรวางแล็ปท็อป อย่าเดินตัดหน้าดิ <laughs> มันกดไม่ได้ อ้าวกดอันนึงดิภูเนี่ยเอออ๋อ อะไร เปิด อ๋อ โอเค ปะเปิดเก็บ เอาดอก ไปติดตั้ง CCTV ข้างนอก โอเค เนี่ยเจอแล้ว โอเค วางแล็ปท็อป มา อ่ะ เปิดดิอะไร กดดิ มันกดนานจริงเลย คือ แล้วเราขึ้นไปติดได้ยังไงอยากรู้ คือเราต่อตัวขึ้นไปเหรอ ถึงเหรอ set up เออ set up ดิ เออเซตเองก็ได้ เออเสร็จแล้ว อ่ะเก็บ เราไปเรากด <laughs> มืดทันที คือแค่กดเปลี่ยนเป็นแล็ปท็อปนี่มืดทันทีเลย โทรศัพท์ดี เออโอเค โอเค test CCTV โอ้ มองแล้วเห็นวัด อธิษฐาน เฮ้ย ไม่ได้ยินน่ะ ดูแป๊บนึง โอเคได้ยินแล้วปิด บอกอธิษฐาน เดี๋ยวดูใกล้ เนี่ย เออ อ๋อ มี object menu ดูอยู่ ต่อไปไปที่ห้องน้ำที่ใกล้ๆห้องครัว เพื่อหยิบน้ำมา อ๋อ แล้วก็มาที่ห้อง โอเค ไปหยิบน้ำ มาดิ รอให้พี่เพลงเงียบก่อนวะ เออ รอไป ไปเลย ไป อุ้ย โอ้ย อ้าว อ้าว เอาไม่ทำร้ายเหรอ โอ้โอ้จำตะแกเฉย ตกใจหมด อะไร มันกดทำไมไฟไม่ติดเลยเนี่ย เออ โอ้ โอเค วัด แล้วอะไรคือจินอะจิน <laughs> อะไรคือจิน เนี่ยเราไปหยิบน้ำมาแล้ว บอกว่าห้อง living room living room อยู่ไหนอีกเนี่ย นี่ ตกใจนึกว่าค้าง เออ นี่อันนี้เปิดได้ด้วย อ๋อมีเสื่อ อ๋อ นี่ไง เก็บเสื่อ ไอเพย์อย่างนี้มันแปลว่าสวดมนต์หรือเปล่าวะ โอเค สวดมนต์ นี่ไอ้ภูเราเห็นข้างๆนะดูดิ มีถ่ายรูป32อย่าง เราถ่ายไปได้แค่อย่างเดียว คือไอ้ตรงนั้น แล้ว32มันจะหาหมดไหมแล้วก็ของเก็บคือมี11อัน เราเก็บได้อันเดียว แล้วนี่ไอ้จินคืออะไรเนี่ย จินคืออะไร เราอธิษฐานเราไม่ได้ว่าอธิษฐานอะไร นี่คือเรื่องเกตของกูไม่กูจะกลับบ้านหรือว่าอันนี้แปลว่าสำรวจหรือเปล่า ใช่ไหมแปลว่าสำรวจเปล่า เราจะกลับบ้านหรือสำรวจดี กลับบ้านก็จบเกมภายใน10 นาที เออ เอาไง นี่เปิดไม่ได้ เอาไง จะกลับบ้านดีไหม เออ อยู่นี่ มันมีบอกให้เลือกระหว่างจะกลับบ้านหรือสำรวจ ไปไหนแล้วไม่รู้ อะไรอ้าว เปิดได้เหรอ ลองดูหน่อย อุ้ย อะไร เฮ้ย มันมีกฎอะไรด้วย เฮ้ย เดี๋ยวลองดู อะไร อะไร เฮ้ย อะไรจีนฟาวหนึ่ง โอ้ อะไรกุ้ง เฮ้ย อะไร24อ้าวทำไมขึ้น โยกดตัวมันหรือเปล่าเนี่ยมันเห็นว่ามันมีกฎด้วยใช่ไหม อ้าว24เฮ้ย ลองดูไหม24จะเป็นไง เออ เนี่ย เฮ้ย อ้าว หายไปเหรอ อ้าว เฮ้ย อ้าวเนี่ยหนึ่ง อ๋อเราฆ่าผีเปล่าไปกินเนื้อผีเหรอ นี่ไงไปแล้ว เนี่ยมีภูได้ฆ่าผีเรียบร้อย อ่ะมีภูกดยังไงกดอีตัวมันบอกว่าเอ้ยกดอะไรตัวมันบอกเห็นเราวีกดอยู่อะใช่ไหม เมื่อกี้เห็นอะไรกดใช้ตัวมันหรือเปล่าวีภู เออเนี่ยปราบผีตัวแรกแบบงงๆ เฮ้ยงั้นสำรวจเถอะเราไม่ต้องกลัวแล้ว เรากดแค่นี้ก็หมดเรื่อง มันมีทางไหนไปต่อตรงไหนอะมันบอกสำรวจ เลยตรงสะพานว่ะ ไฟฉายก็ไม่ช่วยอะไรเลย ในวิชั่น สะพานไหนวะโอ้ยโอ้ยไอตัวนี้อีกแล้วโอ้โหโอ้ เฮ้ยกดตัวมันกดตัวมัน อ่ะเอามีหูตาย <laughs> เออเลยเออ นั่นแหละมันบอกว่าเรามี5ชีวิตตอนนี้เหลือ แม่มันมีภูสาบมาเรียบร้อยเดี๋ยวรอมันตายก่อน เว้ยมาดิ เดี๋ยวรอรอ ตายไหม อ้าวทำไมไม่ตายอ่ะ เออ ทั้ง อยู่ไหนเนี่ยมีภู โลอยู่ไหนเนี่ย อะไร อยู่ไหนเนี่ย ก็กดเปิดไฟฉายสิ ไอ้ผีมันไม่ตายอะตัวนั้นมัน เนี่ย เปิดไฟฉายดีให้รู้ เออ ก็ออกมาสิ ก็ออกมาสิ เฮ้ยมีนี่ด้วยมีภูกดรถเพื่อแบบจบเกมขับรถกลับบ้านแบบจบเกม มันไม่มามาแล้วมาแล้ว อยู่เนี่ยบอกกดเพื่อจบเกมจบเลยดิ <laughs> เนี่ยมันบอกจบเกม อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวดูหน่อย ตะเกเรียนี่ <laughs> กู กลัวกับแมวเลย กลับบ้านไปเลยทั้งนี้ยังทำอะไรไม่ โอ้โห จบแบบชี้ขาด อ่ะ นี่เหรอเออไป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 นี่ไปเลย เร็วเฮ้ยระวังระวังตัวขาวระวังผีขาว ผีอะไรไม่รู้ ไปไปไปตรงป้ายดีกว่า เออไปไปไปเออ มา ไปไหนพี่โฮอยู่นี่อยู่นี่สะพานอยู่นี่ สะพานสูง เนี่ยไอ้ตรงนี้เราไปได้แล้วเนี่ยมันบอกไปไม่ได้ อ๋อ ถนนบ้านใคร โอ้ ถ่ายรูป เฮ้ย อะไร อ้าว อ้าวทำไมตาย อ้าว อ้าวทำไมเราตาย กดถ่ายรูปจนตาย ว้า ถ่ายรูปตาย เออ มีอะไรไม่ชัดไหมเนี่ย โอ้ยแป๊บนึงดูไกด์เมนูแว็บมีเปล่า กด G เพื่อ night vision เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่อะไร กดแพทใน เอ๊ะ ไม่มีกด G เพื่อ night vision กดดิกูลองกดดูดิ ก็มันบอกกด G เพื่อใช้ night vision นะ ตัว G นะในคีย์บอร์ดนะไม่ใช่ในเกม ใช่ไหมกดตัว G ในคีย์บอร์ด ไง ตัว G G อะ ไม่รู้จัก G เหรอ ไม่รู้จัก G นี่คือตั้งชื่อ God XD นะโอ้โห อะไรแว็บเคมมีถ้ำด้วยเหรอ ไหนว่าถ้ำ ไหน นี่ถ้ำเหรอ เอา ไฟฉาย เซ็งกับไฟฉายอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหน เอาเนี่ย ถ้ำไปไหนวะ ไป เฮ้ยอะไร ไม่มีอะไรด้วย เฮ้ยอะไร Whoever fight will be ready ใครที่จะต่อสู้ จะเป็นเหมือนฉัน เออเอาถ่ายดิเออ ไป ถ่ายแล้วไป เออ โอเคตายโอ้ยโอ้ย กระสือ กระสือ เออเฮ้ยเนี่ย โอ้โห กระสือไง อยู่นี่ มานี่ออกมาแล้วดิ จะอยู่ทำไมจะอยู่โดนเจ้าตุ๊กแกทำไมล่ะ มีป้าย แว็บเคมโอเคออกมาแล้ว โอ้ เฮ้ยหรือว่าเราจะแบบกูนิ่งๆเนี่ยเราต้องแบบเก็บให้ครบอ่ะ ถ้ามันใช่นี่คือไม่เล่นแล้วนะ เนี่ย ปีดลัน ตามมาเนี่ย กดเดินอยู่เออ ไปฉายได้ตามทัน เออโอเค ไม่ เนี่ยกระสือเนี่ย เออออก ไม่เห็นแล้ววะ กระสือโว้ เออไปไปไป ไม่น่าวิ่งเร็วอะไรไปทางเออ ขวาร้ายซ้ายดีเราเลือกไปทางขวา เออ มาอีกเนี่ย เฮ้ย อ้าว แค่นั้นโกดิสเวเราสร้างมาทำเพื่อ เฮ้ย อะไร บ้าน อ้าว เรากลับบ้านแล้วเหรอ เนี่ย ดูดิ เนี่ยมันบ้านไม่ใช่เหรอ เฮ้ย บ้าน <laughs> บ้านที่เราเข้าเหรอ บ้านใครอีกรู้ ดูบ้านเราเอง ดูบ้านเพื่อนบ้าน โอ้ บ้านใครเนี่ย อ้าว ไม่ใช่บ้านเราแฮะ บ้านใครก็ไม่รู้ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร มีไม้ด้วย เก็บ เออ บ้านใคร แป๊บนึงดูภารกิจแฮะ หาบ้านที่มีเทียน เฮ้ย หลังนี้เปล่า เออ อ่ะเนี่ย ปิดทำไม อ้าว This is the house of Secret อะไร แปลว่าอะไร เออ มีหูรู้ไหม อยู่ไหนก่อน รออยู่นี่ เปิดทีวีด้วยนะ เปิดเพื่ออะไร แล้วนี่อะไร Magic of Beauty and Weed โอ้ เนี่ย โอ้ยบ้านแอนคูด เออ อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย นี่ก็มีเทียน เนี่ย มีอะไร โอ้โห เอ๊ะ ห้องนี้ผีอยู่ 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 เอ๊ะ แล้วนี่คืออะไร เฮ้ย อะไรเนื้อเน่า เก็บได้ด้วย แล้วก็มีมีด แล้วนี่อะไร นี่ กระดาษอะไร เฮ้ย เฮ้ย หูช่วยกดเลยดิ เนื้อมันเยอะมาก มาช่วยกด เออ มันเยอะมาก เนี่ย ดูดิ มันเยอะมากเลย มากด เก็บทำไมก็ไม่รู้เนื้อเน่า เก็บเพื่อ เทพยุทธฟอ อ๋อ ไอ้พวกนี้มันใช้กระหลักไอ้เหมือนทำเวทมนต์อะไรอยู่แล้ว แบล็กแมจิกเนี่ย คือเรามาทำลายใช่ไหม เอ๊ะ ทำแล้วเนี่ย นี่อะไร นี่เรามาทำพิธีหรือเปล่า เนี่ย Find out about the Successor หรือเปล่า อ่านถูกปะเนี่ย มันแปลว่าอะไร ไม่รู้ไหมไอ้หูแปลว่าอะไร เออ เยอะ <laughs> เรียก Google แปลเลยเหรอ แปลว่าอะไร แม่มด หมอผีบ่ แม่มดก็ต้องวิทย์ดิ แม่มด อะไร มีอะไรด้วย อี อะไร อีลิซาฟิลิต ไม่รู้ ใคร ฮะ ทำไมชื่อเพื่อนฉันถึงมันเขียนอยู่บนกำแพง เราเคยมีเพื่อนชื่อจริงก่อนด้วยเหรอ เรา เอออ๋อมันอ๋อเกมสร้าง story แล้วตัวละครเราชื่ออะไรก่อนเดี๋ยวรู้ว่า เนี่ยนี่อะไร เออ อ๋อโอ้ย เฮ้ย อะไร โอ้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย เฮ้ยไปถ่ายไปทำงาน เฮ้ยฮูสามมาแล้ว15 วิรอดูก่อน ตายไหม เนี่ยตายแล้วโอเค ตายแล้วมา เนี่ยห้องน้ำ ตายแล้วไอ้โห โอเค คือเราอย่าพยายามตายเดี๋ยวเรามีแค่สองชีวิตเลย มา มาแล้วดิฮู มาดิ ออกบ้านแล้วเนี่ยอะไรตัวเมื่อกี้อะไร อะไรตัวเมื่อกี้ อะไรตัวเมื่อกี้ ไหน ไหน อ๋อ อ๋อเราเนี่ยหันหลังมาดูหมีภูกันแล้วเดินออกมาเลยไม่เห็น โอ้โห เนี่ยเทคนิคแบบไม่โดนจับแกหันหลังไปเลย แล้วไม้นี่มันเก็บไม่ได้เหรอเนี่ย อ้าวเฮ้ยเก็บได้ อ๋อต้องไปทำภารกิจแต่ละอย่างว่ามันถึงจะเก็บได้ เนี่ยมาดู เอาไม้นี้ไปทะ เอาไม้ ไป อ๋อเหมือนเอาไม้ไปข้ามฝั่งไงเอ๊ะ แล้วบ่อน้ำ เฮ้ยหรือว่าไอ้ผีตัวนั้นเป็นนี่บอกไอ้ตัวอะไรนะ เออใช่ไหมเดอะลิง ใช่ป่ะ ใช่ไหม เออใช่ไหม เนี่ยต้นไม้ อะไร เจอผีต้นไม้เลยไง แค่นั้นโกดิสเวย์ แล้วมันจะสร้างมาทำไม เออ ทางไหน เฮ้ย ไปไปไปโอเครีบไปรีบไปมาแล้ว ไอตัวถุงมาแล้ว นี่ก็มี เออ มาห่าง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  เนี่ยเจอบ้าน ไปไปเขา เออ เฮ้ยอะไร Take picture แอปดาบิก ทุกคนได้ตายเพราะหมอผีมา ถ่ายรูปยังเนี่ย แล้วบ้านเนี่ย เนี่ย ทุกคนได้ตาย เพราะแม่มดหมอผี แปลว่าอะไรไม่รู้ เออ ก็ประมาณหมอผีหรือเปล่า แกนัดโกนิดเวเนี่ย มันจะทำทางไว้ทำไม ทำทางให้มันไปไม่ได้ เนี่ย อีกแล้ว โอ้ย เนี่ย มีทางไปต่อ เฮ้ย กระสืออีกแล้ว กระสือฆ่าได้ปะเนี่ย นี่คนไทยสร้างมาเนี่ย kampong เนี่ย ก็คล้ายๆอยู่ กระสือก็มี แค่นั้นโกนิด เริ่มปวดหัวแล้ว เริ่มจะปวดหัวแล้ว มีอะไร มีแบบร้อนกว่านี้อีกเหรอ Mimic เหรอ Mimic เหรอ อ๋อ รู้จัก Mimic เขาเล่นคือ jump scare เป็น story เลย jump scare ก็เยอะ เอ๊ะ ทางคุ้นๆปะเนี่ย เฮ้ย ทางกลับถ้ำหรือเปล่า เออ กลับถ้ำนี่ดีเลยนะ ใช่ไหม เอาใช่ด้วย เออ เราเดินกลับ เออ โอ้โห นี่โหถ้าแบบลองกดได้ก็แบบรีบกดเลยแล้วกัน ถ้ากดได้ก็กดแล้วก็รีบวิ่ง ตอนนี้ก็วิ่งก่อน มันวิ่งเร็วกว่าเรา กดวิ่งเลย กดวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย อ่ะตายเหรอ ตายจริงเหรอ โอ้ โอ้โห ลำบากไหม โอ้ โอเค จบคลิป พอ